ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC น้องญาญ่าค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> ก่อนจะออกไปข้างนอกอัดคลิปก่อนค่ะ
วิ่งแม่รู้แล้วว่า
อ่ะ EP นี้นะคะ
ดูไปทำเลยนะคะ
มันคืออะไรลูก เม็ด
แม่กลัวเลยว่ะ
มันคืออะไร เม็ดอะไร
มันว่าเราชุดชายเอา
ฮะ
ดึง
เม็ดอะไร
แม่ว่าเราชุดฉัน
เม็ดเมล็ดโชคเก้าชั้น
ฉันหัวดึง
เขาก็เป็น
แม่ตูดมันเป็นสีขาวอยู่ดิ
สายพันธุ์ ใช่ เป็นสายพันธุ์ของตัวนี้นะคะ อันนี้น้องก็ได้ความเย็นบ้างนะคะ
ดูคุย ทุกคนนี้นะคะ เอาไปปลูกได้นะคะมันจะได้เกิดมาได้เป็นแบบนี้ค่ะ
ใช่ จะได้เกิดมาเป็นต้นใหม่
นี่ค่ะ
มันจะเป็น
เป็นแบบนี้
เม็ดเม็ดเม็ดแบบนี้ เขาก็จะอยู่ในมันเบอรี่สีแดงอันนี้
ที่มันเป็นสีขาวนะคะ ที่มันจะเป็นสีขาวมันจะเป็นเหมือนอย่างนี้ค่ะ
ตอนแรกเขาจะอยู่ในมันเบอรี่นะคะ มันเบอรี่สีแดงๆ แล้วก็เราจะต้องบีบเอาด้านในนะคะ ที่เป็นเมล็ดนะคะ เมล็ดอยู่ด้านในนะคะ ไปเพาะ แต่
ลูกใหญ่มันจะมี2ลูกนะคะนี่
ถ้าเม็ดไหนที่ใหญ่เขาก็จะมีประมาณ 2-3 เม็ด เดี๋ยวยาย่าไม่ต้องแกะแล้วนะลูก
ฮะ 3 เมตร
ใช่ ยาย่าไม่ต้องแกะแล้วลูก เพราะว่า เดี๋ยว มันจะคัน เดี๋ยวยาย่าจะคันมือลูก เดี๋ยวแม่ อันนี้เอาไว้ก่อน เขาจะเป็นเชื้อของตัวนี้นะคะ
เอาไปปลูกอีกแม่ เอาไปปลูก
ต้นก็จะเป็นสีม่วงๆ สีเข้มๆเลยนะคะ
โอ้โหตัวเล็ก
ใบ เดี๋ยวมันจะร่วงลูกพอแล้ว ใบนะคะ ใบเขาจะเป็นใบเรียบๆ สีเขาจะสวยมาก เป็นแบบ หลายสีนะคะ แบบ multicolor นะคะ สวยๆนะคะ แล้วก็เหมือนอีกอย่างคือเหมือนเขาได้เชื้อพวกทับทิมผสมมานะคะ อันนี้อากาศยังไม่ได้เย็นมากนะคะ อากาศยังไม่ได้เย็นมาก สีก็ยังได้ขนาดนี้เลยนะคะ ยังได้ชมสีแบบนี้เลย ถ้าเป็นใบอ่อนนะคะ ถ้าเป็นใบอ่อน นี่เขาก็จะสว่างแบบนี้ สว่างมาก สีออกแบบเขียวเหลือง สว่างสว่างแบบหินอ่อนนะคะ แบบหินอ่อน นี่ติดม่วงด้วย กระดูก สีกระดูก ชัดมากเลยค่ะ อันนี้ใบอ่อน ใบอ่อนนี่อยู่นานมาก อยู่นานมากค่ะ กว่าจะแก่กว่าจะเข้มให้นะคะ อันนี้ก็สีนี้ก็อยู่นานเหมือนกันค่ะ ถ้าได้อากาศเย็นๆนะคะ สีแบบ สีเขาจะจี๊ดขึ้นนะคะ สีจะเข้มจะจี๊ดขึ้นค่ะ จะสว่างสวยเงา เงาดีมากๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็น สีที่สวย สี multicolor นะคะ สวยๆเลย อ่ะ แบ่งนะคะ มีแบ่งเป็นฝักนี้นะคะ ฝักนี้ ความยาวไม่ถึง 60 เซนหรอกค่ะ แต่ว่าเป็นฝักที่ใหญ่นะคะ ฝักที่ใหญ่มากๆเลย ก็ความยาวก็ประมาณคืบกว่า อันนี้ก็ เพาะไว้เลยแล้วกัน บางทีก็รอดบ้างไม่รอดบ้างค่ะ เพราะว่าจะเป็นพวกหอยที่จะมากินนะคะ อันนี้ความยาวก็ประมาณคืบกว่าไม่ถึง 60 เซนแต่เป็นฝักที่ใหญ่มากๆนะคะ เป็นฝักที่ใหญ่มากๆตัวนี้ให้ที่ 800 ส่งฟรีนะคะ 800 ส่งฟรี ปกตินะคะ เมื่อก่อนจะแบ่งเป็นเมล็ดขาวนะคะ เมล็ดขาวประมาณ10 เมล็ด 290 นะคะ แต่รอบนี้นะคะ รอบนี้ พิเศษมากๆเลยนะคะ พิเศษมากๆเลยก็คือให้ยก เป็นฝักไปนะคะ รอบนี้นะคะ รอบนี้ก็จะยกไปทั้งฝักเลย เพราะว่าตอนนี้นะคะ ตอนนี้มีฝัก พอที่จะแบ่งได้นะคะ ถ้าลูกค้า ซื้อไปเป็นฝักแบบนี้จะคุ้มมากๆนะคะ จะคุ้มมากๆ ก็จะมีบางสายพันธุ์นะคะที่แบ่งเป็น ประมาณ 10 เมล็ดขาวนะคะ อันนี้ก็จะแบ่งให้แบบว่ายกไปทั้งฝักแบบนี้เลย บอกได้เลยค่ะว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ วิธีการเพาะนะคะไม่ยากนะคะ วิธีการเพาะไม่ยาก ใช้มะพร้าวสับและขุยมะพร้าวผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แช่น้ำก่อนก็ได้ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็นำมาใส่พวกตะกร้าแบบนี้นะคะ ตะกร้า แล้วก็เอาเมล็ดขาวไปวางโรยวางห่างๆกันค่ะ เวลาที่เขางอกมารากเขาจะได้ไม่พันกันนะคะ แล้วเวลาที่เราแยกต้นมันจะง่ายนะคะ สามารถสอบถามวิธีการเพาะได้ค่ะ หรือจะค้นหาในช่องก็ได้นะคะ นุชทำคลิปลงไว้เรื่อยๆนะคะ วิธีการเพาะเมล็ดโชค9ชั้นค่ะ ง่ายๆค่ะ ไม่ยากเลย ตัวนี้สี multicolor นะคะ ใครจะรับนะคะ โทรหาหนูได้ค่ะ 0644787995 นะคะ หรือจะแคปส่งให้หนูทางไลน์นะคะ ก็จะสะดวกและรวดเร็วนะคะ สำหรับต้นนะคะสำหรับต้นใครที่จะ รับแบบต้นไปนะคะ นี่เราก็มีค่ะ เป็นไซส์กระถาง 8 นิ้วนะคะ ไซส์กระถาง 8 นิ้ว นี่ ได้ความเย็นบ้างนะคะ ก็ยังคงได้เห็นสีของน้องบ้าง ถ้าอากาศเย็นจัดยิ่งกว่านี้นะคะ สีน้องก็จะจี๊ดค่ะ จี๊ดแบบนี้เลย จี๊ดขึ้นมากๆนะคะ จี๊ดขึ้นมากๆเลย นี่ความลายของเขา มันเป็นเหมือนเขาจะได้เป็นเชื้อของพวกทับทิมมา อีกรอบหนึ่งนะคะ ด้วยที่ความด่างนะคะ ความด่างเขาเนี่ยมันเป็นแบบเนี้ย มันเหมือนเป็นได้เชื้อของพวกทับทิมมาอีก ตัวนี้ไซส์ 8 นิ้วนะคะ ไซส์ 8 นิ้ว ตัวนี้ไปที่ 1,000 ค่ะ 1,000 ส่งฟรีนะคะ ตัวนี้ให้เลย 1,000 ส่งฟรี ลูกค้าคนไหนที่ทำการยกยอดเป็นนะคะ ถ้ารอเมล็ดแบบนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะรอนานมากเลยประมาณ 9 ถึง 1 ปีนะคะ 9 เดือนถึง 1 ปี ถึงจะได้ ฝักมานะคะ แต่ถ้าไปยกยอดนะคะ ลูกค้าจะได้หน่อเข้ามาไวมากเลย แล้วก็จะเหมือนแม่ค่ะ จะเหมือนแม่ 100% นะคะ แต่ถ้าเป็นเมล็ดก็มีผิดเพี้ยนได้บ้างค่ะ อันนี้นะคะ นี่สีเขา
ปวดกระเด็นไปถึงที่คนนี้
พร้อมยกยอดนะคะ รากเยอะมากเลยตัวนี้ให้ที่ 1,000 ส่งฟรีนะคะ ส่วนตัวนี้ 11 นิ้วนะคะ ตัวนี้ 11 นิ้ว อันนี้ใหญ่หน่อยแล้วก็ค่อนข้างจัดดีมากเลย ลายจัดดีมาก แต่ว่ามัน <laughs> ที่เป็นคราบขาวแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นคราบน้ำเป็นคราบน้ำอันนี้ไม่ได้เช็ดใบก็เลยจะ มองดูแบบขาวๆหน่อยนะคะ ตัวนี้ด่างดีลายดีลายดีทุกใบค่ะ ลายดีทุกใบเลย แต่อันนี้ไม่ได้เช็ดคราบนะคะ ต้องขออภัยด้วย ลายเขาดีอยู่ นี่ลายดีมาก ลายดีมาก ตัวนี้เชื้อแรง ตัวนี้เอาไปที่ 1,200 ส่งฟรีนะคะ ปกติเปิดอยู่ที่ 1,500 ค่ะ เอาไปที่ 1,200 ส่งฟรีนะคะ ต่อมาค่ะ ตัวนี้ตัวเขาแกะนะคะ อากาศเย็นสีชมพูน้องจะเข้มขึ้นกว่านี้ค่ะ แต่ตอนนี้ก็จะมาแบบ ออกชมพูอมม่วง ก็เลยจะมาแบบคล้ำๆหน่อย ความชมพู ไม่จัดเพราะว่าอากาศมันไม่ได้ค่ะ อันนี้ก็ลายลายดีดีลายดีมากค่ะ ลายดีมาก แต่ความเย็นมันไม่ได้ค่ะ บางทีคือแบบ แสงด้วยค่ะ อยู่ที่แสงด้วยบางทีแสงมันไม่ได้ค่ะ แสงไม่ได้ วันนี้นะคะ วันนี้แบ่งฝักนี้นะคะ ยาวมากความยาวมากกว่า 1 ไม้บรรทัดนะคะ อันนี้เอาไปที่ 800 ส่งฟรีนะคะ 800 ส่งฟรี ทั้งยาวทั้งใหญ่ค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเดี๋ยวจะแบ่งเมล็ดของเชื้อตัวนี้นะคะ อันนี้ก็วางทั้งฝักเลย วางไว้เขาก็งอกมาแบบนี้นะคะ งอกเต็มเลย อันนี้ก็ ด่างดีค่ะ ด่างดี ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ มันจะมีดอกที่มาแบบแปลกๆนะคะ ดอกที่มาแบบแปลกๆ แล้วก็เชื้อเขามันจะออกแบบ สนิมม่วงแดงนะคะ ตัวนี้เขาจะออกแบบสนิมม่วงแดง ถ้าได้ความเย็นนะคะ ถ้าได้ความเย็น อุ้ยสีจี๊ดมาก สวยมากเหมือนกันค่ะ สีจี๊ดสวยมากเลย วันนี้มีหนึ่งฝักแบ่ง ฝักใหญ่มากเลย วันนี้วันเดียวเท่านั้นนะคะ วันนี้วันเดียวเท่านั้น ใครที่สนใจอู้ใหญ่มาก ใหญ่มาก ใหญ่มากๆค่ะ ดู ตัวนี้เขาได้เชื้อของพวกทับทิมด้วยนะคะ เขาจะเป็นแบบ สนิมม่วงแดง สนิมม่วงแดงนะคะ ฝักนี้ใหญ่มากเลย ฝักนี้ใหญ่มาก แล้วก็ เป็นเชื้อของทับทิมตัวนี้เอาไปที่ 1,200 ส่งฟรีค่ะ 1,200 ส่งฟรีนะคะ ใหญ่มากค่ะ ใหญ่มาก ขอวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะคะ วันนี้วันเดียวเท่านั้น เพราะว่า <laughs> ตัวนี้ก็ ยังไม่ได้ทำจำนวนไว้เลยค่ะ ก็จะมีอยู่ที่ตรงนี้นะคะ ก็จะมีอยู่ที่ตรงนี้ให้ดูว่าเนี่ยค่ะ ความด่างเขา ด่างเขาด่างดีแค่ไหนนะคะ น้องเปิดด่างมาดีมาก เปิดด่างมาดีมาก แต่สีจะยังไม่ได้ค่ะ เพราะว่าร่มบังนะคะ อยู่ที่ร่ม แสงแดดไม่ได้ เพราะว่าร่มบัง อันนี้แทงหน่อขึ้นมาละ หน่อรอบก่อนไม่รอดค่ะ แยกแล้วไม่รอด เหมือนเนี่ยค่ะที่เห็น ตัดไปนะคะ ที่มันยุบไปเพราะว่าเราได้ทำการแยกหน่อไปแล้ว แล้วก็ วัสดุปลูกมันก็เลยยุบไปค่ะ นี่มาอีกแล้วค่ะ มาอีกแล้ว จะได้หนึ่งหรือสองนะคะ เดี๋ยวรอลุ้นกัน รอลุ้นกัน เป็นดำม่วงแดงค่ะ เชื้อพวกทับทิมนะคะ อันนี้สวยจริงเวลาที่ได้ความเย็นนะคะ ได้ความเย็นมากๆ สีแบบเงาค่ะ เงาสวยนะคะ เงาสวยมากๆเลย ดูนี่ดูก่อนค่ะ ดูก่อนความ ถ้าได้ความเย็นนะคะ น้องจะสวยมากๆเลย อ่ะ 1,200 ส่งฟรีนะคะ ฝักใหญ่มาก สำหรับ EP นี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สวัสดีค่ะ